นี่ถ้าฉันเบรกรถไม่ทันแล้วชนแกขึ้นมาแกมีปัญญาหาเงินมาทำสีรถให้ฉันไหมเพื่อนรุ่นเดียวกับฟางน่ะไม่มีใครเก่งเท่าฟางเลยนะคะ
ยินดีต้อนรับครับ เลขาคนใหม่ของท่านประธาน
เดี๋ยวนี่เธอทำอะไรเนี่ย
ผมไม่เป็นไร เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้บ้าทำไมแกมาขวางถนนอยู่แบบนี้เนี่ยนี่ถ้าฉันเบรกรถไม่ทันแล้วชนแกขึ้นมาแกมีปัญญาหาเงินมาทำสีรถให้ฉันไหม
โอ้คุณ แทนที่คุณจะขับรถได้ช้าลงแล้วก็เลี้ยวเข้าบริษัทแล้วคุณจะมาเร่งเครื่องทำไมอะครับ
ไม่ใช่เรื่องอะไรของแก ฉันมาสัมภาษณ์งานนี่ถ้าฉันสัมภาษณ์งานไม่ผ่านนะฉันจะโทษแก ไอ้พ่อค้าขนมเน่าๆ
แล้วนี่คุณรีบไม่ใช่เหรอครับจะมายืนทะเลาะกับผมทำไมอะ
เออจริง ทำไมฉันต้องมาเสียเวลากับไอ้บ้านี้เนี่ย ถ้าฉันได้ทำงานที่นี่นะ รับรองแกไม่มีโอกาสได้มาเฉี่ยวแถวนี้หรอก หลบด้วย
โปรไฟล์ดีมากเลยนะครับ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
เพื่อนรุ่นเดียวกับฟางน่ะไม่มีใครเก่งเท่าฟางเลยนะคะ
ยินดีต้อนรับครับ เลขาคนใหม่ของท่านประธาน
ขอบคุณค่ะเออมีอะไรอีกไหมคะถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะเดี๋ยวฟางขอตัวก่อนนะคะ
อ๋อเออ คือพี่
ขอตัวนะคะ
กำลังจะบอกเลยว่าท่านประธานชอบคนดีมีน้ำใจไปไม่รอเลย
นี่ใครอนุญาตให้แกเอาของมาขายหน้าบริษัทฉันเนี่ย
ทำไมจะขายไม่ได้ล่ะครับ ที่ไหนมีคนเนี่ยผมก็ไปขายทุกที่แหละครับ
แกฟังให้ดีนะ ในฐานะที่ฉันเป็นเลขาคนใหม่ของท่านประธาน ฉันขอสั่งแก ห้ามเอาของมาขายที่นี่อีกเด็ดขาด
ไม่อะ คุณไม่มีสิทธิ์มาสั่งใครทั้งนั้นนะครับ
ไม่มีสิทธิ์เหรอ ไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมไม่มีสิทธิ์เหรอ ไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมไม่มีสิทธิ์เหรอฉันไม่มีสิทธิ์ยังไงฮะไม่มีสิทธิ์เดี๋ยว
นี่เธอทำอะไรเนี่ยข้าวของเสียหายหมดแล้ว
แล้วทำไมฉันจะทำไม่ได้ ฉันเป็นเลขาคนใหม่ของท่านประธาน
เป็นยังไงบ้างคะค่อยๆลุกค่ะ เจ็บตรงไหนไหมคะ ถ้าเธอเป็นเลขาของท่านประธานจริงๆ ทำไมเธอถึงไม่รู้ว่าท่านเนี้ย คือประธานบริษัทของเรา เป็นยังไงบ้างคะท่านเจ็บตรงไหนไหมคะ
ผมไม่เป็นไร
อะไรนะคะ นี่คุณคือประธานของที่นี่เหรอคะ ตายแล้ว แล้วทำไมถึงมาปลอมตัวอยู่แบบนี้ล่ะคะ ฟังนึกว่ามีแต่ในละครซะอีกอะ
ท่านประธานอ่ะชอบมาแจกขนมเด็กๆแถวนี้ พนักงานที่นี่เขาก็รู้กันทั้งนั้น
ฟังขอโทษนะคะท่านประธาน คือฟางเป็นเลขาคนใหม่ของท่านนะคะ ฟางไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลยนะคะ ท่านอย่าโกรธฟางเลยนะคะ
ผมไม่ชอบเลย พนักงานที่ชอบดูถูกคนอื่น คิดว่าตัวเองดีกว่าใครๆแล้วผมต้องทำยังไงเนี่ย
อย่าไล่ฟางออกเลยนะคะ ฟางจะปรับปรุงตัวใหม่ ฟางจะไม่ดูถูกใครอีกค่ะ แล้วถ้าฟางทำอีกเนี่ย ฟางจะขอลาออกเลยค่ะ
ตกลง ผมจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง แต่ขออย่าให้มีเหตุการณ์อย่างนี้อีก ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย
โดนไล่ออกแน่ๆ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ งั้นฟางขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณคุณฟ้ามากเลยนะครับ ที่ช่วยเหลือผมไว้อะ
ไม่เป็นไรจ้ะ ฟ้าละเบื่อคนแบบผู้หญิงเมื่อกี้นี้จริงๆอะ ชอบมองคนที่ภายนอกดูถูกระรานคนที่ต่ำกว่าตัวเอง เชิดชูยกหางคนที่รู้ว่ามีอำนาจบารมีสูงกว่าตัวเอง
นั่นสิครับ คุณฟ้ายังใจดีเหมือนเดิมเลยอะ แถมยังช่วยอุปโลกพ่อค้าอย่างผมให้เป็นประธานบริษัทอีกอะ ผมเกือบจะรับมุกไม่ทันเลยครับ
ฟ้าว่าคนแบบนี้ดัดยากค่ะ อย่างน้อยก็ให้เขารู้สึกกลัวในสิ่งที่เขาทำบ้าง เออเดี๋ยวฟ้าเหมาขนมหมดนี่เลยนะคะวันนี้
ขอบคุณท่านประธานมากเลยนะครับ
นี่เธอประธานมาหรือยัง ฉันถามว่าประธานมาหรือยัง นี่เธอรู้เรื่องไหมเนี่ย
ฉันคิดว่าเหตุการณ์เมื่อวานจะทำให้เธอสำนึกได้ซะอีกนะ แต่ก็ไม่เลยจริงๆ
อย่ามาทำพูดดีหน่อยเลย เมื่อวานฉันเห็นแก่หน้าประธาน ไม่อยากฉะกับเธอแค่นั้นแหละ
เอกสารที่ท่านประธานอยากได้อยู่นี่แหละครับ
คุณนนท์ ผู้หญิงคนนี้ใช่เลขาคนใหม่ของฟ้าหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ผมกำลังจะแนะนำให้ท่านประธานรู้จักอยู่พอดีเลย
คุณนนท์ งั้นช่วยหาเลขาให้ฟ้าคนใหม่ด้วยนะคะ เอาแบบคนที่ไม่ชอบดูถูกคนอื่น ส่วนคุณคนนี้ เมื่อวานเขาพร้อมจะลาออกแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเอาเอกสารไปให้ฟ้าที่ห้องด้วยนะคะ
ครับ ผมจะไม่ถามนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้า แต่ ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ คุณไม่ได้ไปต่อ เชิญเลยครับ
นี่มันอะไรกันอะ นี่สรุปว่าคุณฟ้าเป็นประธานบริษัทเหรอคะเนี่ย โอ้ย ทำไมฉันโง่ซ้ำโง่ซ้อนขนาดนี้เนี่ย
รู้ตัวก็ดีแล้วครับ